อ้าว ไม่ตีระฆังละ ไอเด็กซน อ๋อ นอนสลบ <laughs> ระฆังหาย <laughs> ระฆังหายไปแล้ว เด็กซนมันนอนสลบแล้ว เด็กซนมันนอนสลบแล้ว อ้าว เลิกเรียนแล้วครับ ตีระฆังก่อนเนี่ย ประเทศไทย เอาเคาะดิ ปึ้ง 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 ปึ้ง